สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้นะ วันนี้ผมมาในรูปแบบ การแกะทรงกราฟของ BTC นะครับ หลังจากที่มีกูรูหลายท่านแล้วก็มีนักวิเคราะห์ มีหลายๆคนออกมาฟันธงแล้วก็ออกมาให้มุมมองในการเลือกสินทรัพย์ที่จะลงทุนเพื่อชะลอความเสี่ยงระยะสั้นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทองคำตอนนี้ก็ทำ all time high แล้วก็เกิดการ shutdown government ด้วยนะ มันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ส่งผลให้ทองคำแล้วก็ bitcoin กำลังช่วงชิงตำแหน่งเป็น number one อ่า ต้องบอกว่าเป็น number one นะครับ เพราะว่าเราต่างก็รู้ดีว่า bitcoin และทองคำเนี่ย ต่างก็มีมหาอำนาจทางการเงินครอบครองไว้อยู่แต่ละที่แต่ละที่ หลายๆคนก็อยากจะออกมาบอกว่าผลิตภัณฑ์การเงินของตัวเองเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับ วันนี้เราในฐานะนักเทรดนะ นักเก็งกำไร เราจะออกแบบแผนการเทรดระหว่างและวางกลยุทธ์การเทรดของเรายังไงเพื่อให้สอดคล้องกับสถาบันการเงินนะพูดง่ายๆว่าเราจะเทรดตามเทรนนะ สัปดาห์หน้าเนี่ยใครสวนเทรนเนี่ยผมบอกเลยว่าบาดเจ็บสาหัสแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่าตลาดจะมีความผันผวนค่อนข้างรุนแรงนะครับ เพราะอะไร เพราะมุมมองของแต่ละที่เนี่ย แต่ละสถาบันการเงินเนี่ย เจ้าของสินทรัพย์แต่ละที่ต่างก็ confirm ว่าของตัวเองค่อนข้างที่จะเป็นอนาคตกว่า ฉะนั้น พรุ่งนี้หรือสัปดาห์หน้าเนี่ย จะมีความผันผวนไม่ต่างอะไรจากการชนข่าวหนักๆ ข่าวแดงๆเลย เรามาวางแผนการเทรดกันครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนเข้ามาแกะ BTC อ่า ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ แน่ ทุกคนไม่เคยเห็นผมแกะ BTC ไม่เคยแกะคริปโตใช่ไหม วันนี้ผมจะพาทุกคนเอาเอาชุดความรู้ที่แกะทองคำมาแกะ BTC ครับ วันนี้ใน Time Frame ที่ผมเลือกใช้เนี่ย ผมใช้ Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ Time Frame สี่ ชั่วโมง ราคา Break of Structure ขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นมามีเบรกอีกหนึ่งรอบนะชุดนี้แหละจะเป็นชุดที่สะสมพลังนะครับ เป็นชุดที่สะสมพลังเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวขอทำ target ไว้ให้ทุกคนดูก่อน อันนี้ target ฝั่งที่ BTC จะมีแรงขึ้นนะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปถึงเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็คือทุกสินทรัพย์ต่างก็แย่งกันขึ้นครับ เพื่อช่วงชิง เพื่อช่วงชิงฐานการเงิน อ่า เพื่อเอาไว้ต่อรองไง ใครมีฐานที่แน่นกว่าก็มีความสามารถในการต่อรองที่มากกว่า ใช่ไหมครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะ ราคา breakout นะครับ ขึ้นไปยังไม่ชนกรอบใหม่นะ กรอบใหม่นี่คือ all time high เลยนะ แต่ตอนนี้วันนี้ราคา bitcoin ขึ้นไปทำ all time high เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ก็บอกให้เรารู้ว่าเขาก็พร้อมที่จะขึ้นไปแข่งเหมือนกัน เพื่อช่วงชิงเบอร์หนึ่งของตลาดนะครับ อืม แล้วเราจะออกแบบแผนการเทรดยังไงดี bitcoin เนี่ยผมต้องใช้ความระมัดระวังเยอะมากจริงๆ เพราะว่าอะไร สินทรัพย์ตัวนี้เป็นสินทรัพย์ที่มีความผันผวนค่อนข้างรุนแรง ถ้าสังเกตได้ว่าเราจะเห็น Overbought Oversold ค่อนข้างเยอะมาก เพราะอะไร เพราะเขามี target เขาทำเป็น เขาจะเคลื่อนตัวเองแบบมีนัยยะตลอดเวลาเลย จะไม่สนว่าจะมีแรงอะไรมากระทบ แต่เขาจะเคลื่อนตัวแบบมีนัยยะ ก็คือ bought ก็คือ overbought oversold ก็คือ oversold ไปเลย ไม่ทำให้แบบครึ่งๆกลางๆ คือเขาค่อนข้างที่จะป่าเถื่อน <laughs> พูดกันสนุกสนุกนะครับว่าค่อนข้างที่จะโหดหน่อยกราฟ BTC เนี่ยเหวี่ยง เป็นอารมณ์ที่เหวี่ยง เหวี่ยงเกิดจากนักลงทุนรายย่อย รับ เอส แอล รับ ที พี ไม่ได้ มันก็เลยเกิด overbought oversold พอราคาเรา short ไว้แล้วราคาเกิดดันขึ้นไป ราคาก็เลยทะลุ พอทะลุขึ้นไปแล้วนักลงทุนรายย่อยซื้อตามก็เลยเกิด overbought แล้วพอเขาทุบลงมาเนี่ย ราคานักลงทุนรายย่อยที่ไม่มีความเข้าใจก็เกิด sell ตามอีก เกิด FOMO ขึ้นมาตามอีก ราคาก็เลยเกิด bought เกิด sold ได้ง่ายนะครับ ส่วน time frame ที่เลือกใช้เนี่ย BTC เริ่มได้จาก time frame สี่ ชั่วโมงครับ เพราะว่ามีนัยยะนะ เราจะเห็นจากจุดที่ผมทำไว้นะ ตรงนี้คือเส้น downtrend อ่า เส้น uptrend เขาชนแล้วเขาไปพอดีเลยนะครับ แล้วก็ผ่าน breakout ไปแล้ว อ่า แต่เขายังยืนไม่ได้นะครับ ยังยืนไม่ได้ ผมจะพาทุกคนเข้ามาดูกรอบ มาดู high เห็นไหมครับ ดู high ชุดนี้ เขาขึ้นไปทำได้แล้วนะ เห็นไหมครับ ราคาขึ้นไป breakout ขึ้นไปเต็มแท่งเลย แล้วก็เจอแรงขายลงมาเป็นเรื่องธรรมดาครับ เมื่อไปถึง demand zone supply zone ย่อมมีแรงซื้อแรงขายนะครับ แต่หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น มี target นะ มี target อยู่ข้างบนนะครับ มี target อยู่ข้างบน แล้วราคาก็ทะลุ breakout สิ่งที่เราควรที่จะเฝ้าสังเกต เราจะเข้ามาดู volume profile นะครับ ผมจะพาทุกคนเข้ามาแกะ volume profile ของชุด breakout ชุดใหญ่ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบ Fibo นะ BTC เนี่ยยังไม่เคยแกะให้ทุกคนได้ชมได้ดู วันนี้เป็นครั้งแรก อ้าว ขอลบก่อน นี่คือกรอบ breakout นะครับ นี่คือกรอบ breakout ที่ที่มีนัยยะใน time frame สี่ชั่วโมงนะ คือพูดง่ายๆแล้วเราเห็นแล้วเนี่ยว่า BTC เนี่ยเขาเขาเดินทางมา uptrend มามาได้เวลาสักพักใหญ่ๆละ ฉะนั้นชุดนี้เราอยากรู้ว่าเขาจะมีโอกาสขึ้นไปทำ target ชุดใหม่ได้ไหม ก็คือ high ใหม่ เราจะใช้ volume profile นะครับ แกะจากสูงสุดลงมาหาต่ำสุดนะครับ เพราะอยากรู้ไงครับว่าใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย volume มันอยู่ตรงไหน ขอใช้เป็นเส้นสีดำครับ อพอได้แล้วก็ลบเลยนะครับ กรอบนี้ก็จะลบเหมือนกันนะครับ เพราะรู้แล้วว่าเป็นกรอบ breakout นะ ส่วน volume profile ก็คือชุดนี้ ราคาก็ทะลุขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นราคาทำอะไรครับ ในกรอบนี้สามารถวัดได้ทั้งฝั่งขึ้นและก็ฝั่งลงนะ บอกแล้วไงครับว่า bitcoin เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใช้ได้เลย โหดสุดๆ อ่ะเป็นชุดเดียวกัน เป็น volume profile ชุดเดียวกัน เดี๋ยวจะเข้าไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมง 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 มี overbought oversold จุดเดียวกัน ฉะนั้น volume profile อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วคราวนี้ผมจะเข้ามาดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะ time frame หนึ่งชั่วโมง ผมจะวัด Fibo ในกรอบนี้นะครับ อืม ราคามีตรงไหนที่มีนัยยะสำคัญอีกไหม มีชุดนี้นะ จากอดีตเคยเป็นแนวต้านปัจจุบันมีโอกาสเป็นแนวรับนะครับ แนวรับชุดที่หนึ่ง แนวรับ ชุดที่สอง อ่า ตอนนี้ผมวัดฝั่งขึ้นนะ คราวนี้ผมจะมาวัดฝั่งลง เพื่อที่จะหาจุดที่มีนัยยะ เอาไว้เฝ้าสังเกตการณ์ ว่าถ้าเขาย่อลงมาแล้วเขาจะมีโอกาสมารับที่ตรงไหน โอเค ผมเห็นชุดที่หนึ่งแล้วนะ นี่ไม่ใช่แนวรับนะ แต่เป็นแนวที่เฝ้าระวังนะครับ เราต้องเช็ควอลลุ่มด้วยก่อนที่จะเข้า บางทีจุดที่น่าจะรับได้แต่มีไม่มีวอลลุ่มมาสนับสนุนมันก็รับไม่อยู่นะครับ bitcoin เนี่ย ต้องวางแผนให้แยบยลเลยนะ ต้องละเอียดจริงๆครับ ไม่อย่างนั้นนี่ เรียบร้อยนะครับ เราจะไม่สามารถเก็บ อาร์ อาร์ จาก bitcoin ได้นะครับ อาจจะ ไม่ถึงพันจุดก็ได้ ก็สามารถเทรดได้ แต่ถ้าอยากได้หนึ่งต่อสองขึ้นไปเนี่ย ควรที่จะวางแผนให้ดีแล้วรอเข้าจุดที่มีนัยยะนะครับ เวลาเขาสวิงทีนี้เขาโหดมากเลยนะครับ วางแผนไม่ดีนี่พอร์ตแตกนะครับ ยิ่งใช้เลเวลเลจแล้วด้วยเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ แตกกันเป็นว่าเล่นเลย breakout อ่า หลังจากที่ เราได้เราได้โซนที่มีนัยยะแล้ว เราก็มาดู breakout ด้วยนะครับ เอาให้เคลียร์ เอาให้ชัดนะครับ bitcoin นี่มีผู้เล่นทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ต่างอะไรจากทองคำ แต่กราฟเนี่ยสวิงโหดมาก บทเขาจะกระชากขึ้นนี่แท่งแปดเมตรก็มีนะ ที่ชอบเรียกเรียกกัน แปดเมตร สิบสองเมตร <laughs> คือ คือมันลากยาวครับ โอเค นี่เราจะเห็นใน time frame หนึ่งชั่วโมง เราจะเห็นกรอบนะ มันจะมีกรอบให้เราเฝ้าระวัง และกรอบนี้ก็คือกรอบ breakout ที่ทะลุขึ้นไปทำ all time high ฉะนั้นชุดนี้เป็นชุดที่น่าจับตามอง แล้วชุดที่สองเนี่ยเป็นชุดเฝ้าระวังละ เมื่อเราดูว่าเขา over อะไร ตอนนี้เขา overbought แล้วนะ เขาค้าง oversold อ่า ถ้าเขาลงมาแล้วเขาปรับฐานอยู่ตรงชุด oversold แล้วมี volume confirm มีโอกาสที่จะเป็นแนวรับที่มีนัยยะสำคัญครับ ส่วน bitcoin เป็นกราฟรูปแบบไหน เป็น wave คลื่นไหนเนี่ย ตรงนี้ขอเอาไว้ก่อน เพราะว่า มันต้องไล่มาแล้วมันก็จะใช้เวลานานมาก แต่สิ่งที่ผมอยากที่จะแกะให้เพื่อนๆดูตอนนี้ก็คือจุดที่เราเฝ้าระวัง เพราะอะไรสัปดาห์หน้าจะมีความผันผวนระหว่างทองคำและ bitcoin สองผลิตภัณฑ์การเงินนี้มันจะ ช่วงชิง การเป็น ผู้นำตลาด การเงิน ในอนาคต ฉะนั้นใครที่เทรด bitcoin อยู่ก็ใช้ความระมัดระวังครับ ส่วนทองคำก็เช่นกันครับ ต้องใช้ความระมัดระวัง วางอัตราความเสี่ยงมองให้ออกครับ ว่าเราจะเอา อาร์ อาร์ เท่าไหร่ แล้ว อาร์ อาร์ ที่เราต้องการเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ก็ลองใช้อัตราส่วนวัดกันดู ส่วน bitcoin เนี่ย ผมบอกได้เลยว่า ได้แต่รอจังหวะสวยๆครับ ถ้าได้จังหวะไม่สวยเนี่ย ถ้าเก็บสั้นเก่งเนี่ยก็โอเคทำได้ แต่ถ้าเก็บไม่เก่งหรืออยากที่จะถือ ให้มันผ่านพ้นไปได้สักสองวันสามวันห้าวันหนึ่งสัปดาห์เงี้ยก็ควรที่จะรอนะครับ เพราะว่า ใครๆก็อยากที่จะได้กำไรไม่มีใครอยากที่จะขาดทุนนะครับ คนที่ขาดทุนคือคนที่รอไม่ได้ ส่วนคนที่ได้กำไรก็คือคนที่รอได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะ ขอให้ทุกคนบวกยับยับเลย ขอบคุณครับ